สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่พลอยอยากทานยำวุ้นเส้น พี่พลอยก็เลยมาสั่งยำวุ้นเส้นทานออกมาคนเดียว ป๋าไปเดินทะเลติดฝนมาไม่ได้ <laughs> แล้วพี่พลอยก็มารอรับป๋าเนี่ย โอ้ป๋าก็ไม่มาสักทีติดฝน ป๋าติดฝนอยู่พี่พลอยก็เลยมาสั่งยำวุ้นเส้นกินอยากทานเพราะปกติพี่พลอยไม่ทานข้าวเย็นนะ วันนี้ก็ทานสักกันว่ารอป๋าเนาะก็สั่งกินแค่ยำวุ้นเส้นนะคะ อยากทานนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยให้ดูฝนตกข้างนอกนะ ดูสินะฝนตกแรงด้วยนะคะ เนี่ย ที่ตอนนี้คือพัทยาตอนนี้นะคะ พัทยาตอนนี้อยู่ที่ว่า ซอยวงอมาตย์นะคะ ซอยวงอมาตย์นะคะ เนี่ยตอนนี้ฝนตกแรงมากเลย พี่พลอยก็ออกมารับป๋านะเนี่ย <laughs> ป๋าก็ติดฝนอยู่นู่นชายหาดนู่นเห็นวะ เห็นบอกว่านั่งดื่มอะไรอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> มาไม่ได้ พี่พลอยก็เลยนั่งรอ เดี๋ยวสั่งยำมากินดีกว่า เพราะว่าพี่พลอยอยากทานยำเนาะ ร้านประจำพี่พลอยนั่นแหละ <laughs> ก็เลยสั่งยำมากิน ต้องใส่หน้าอร่อยอยู่หรอกมั้งเนี่ยดูแล้วเนี่ยท่าทางจะอร่อยอยู่หรอกพี่พลอยว่านะ เพราะว่าไม่รู้อะอร่อยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อีกนะเพราะว่าพี่พลอยโดยมากจะไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ ก็ทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะทานนะคะเพื่อนๆพี่พลอยไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่พลอยเอามือเอา <laughs> แล้วถ่ายไปด้วย ถ่ายไปด้วยแล้วก็ว่าจะกินไปด้วย <laughs> น่าอร่อยอยู่นะคะน่าอร่อยอยู่ค่ะ ถ่ายไปด้วยกินไปด้วยเนาะอะไรประมาณนี้ อร่อยอยู่ค่ะ ฝนก็ตกอย่างแรง ไม่หยุดเลยอ่ะ อันนี้พัทยานะตอนนี้นะคะณตอนกลางคืนนะคะพี่พลอยก็เพิ่งออกมานี่แหละ <laughs> ออกมารับป๋าเฉยๆ เอาโทรไปนู่นยังอยู่ทะเลนั่งอยู่ทะเลอยู่เลย พลอยก็เลยว่าเอ้างั้นนั่งรอสั่งอะไรดีเนาะก็เลยสั่งยำ <laughs> ก็เข้าท่าอยู่เหมือนกันเขาเรียกอะไรนะยำวุ้นเส้นกับกุ้งใช่ไหม กับใส่หมูสับแล้วก็กุ้ง <laughs> ให้ดูข้างนอกดีกว่าเนาะตรงไฟสว่างๆตรงนี้คือเป็น แต่ก่อนนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะตลาดโลมาเนาะตลาดโลมาที่ว่าเขามีของขายทุกอย่างเลยอะ เพราะตอนนี้พอโควิดเนาะเขาก็เลยปิดนี่เขาก็เพิ่งเริ่มเปิดมันจะมีคนหรือเนี่ย เพราะว่าเขาไม่มีฝรั่งเนาะไม่มีฝรั่ง แล้วเขาก็เริ่มเปิดเนี่ยไฟสว่างตรงเนี้ย แต่ก่อนมีทั้งดนตรีมีทั้งของทุกอย่าง <laughs> ทีแรกก็ว่าพี่พลอยก็ว่าแบบที่ห้องก็มีของมีผลไม้มีอะไรอยู่แล้วไง นู่นยังอยู่ไกลเลยจะทำไงดีสั่งอันนี้มาทานดีกว่าทานเล่นๆ <laughs> ไม่มีข้าวนะคะเนี่ยมีแค่นี้แหละ พี่พลอยว่าอร่อยนะคะก็อร่อยใช้ได้อยู่พี่พลอยบอกว่าอย่าเผ็ดนะคะไม่ให้กระทำเผ็ด ก็อร่อยอยู่ใช้ได้อยู่ มีกุ้งแล้วก็มีหมูพี่พลอยบอกว่าเอากุ้งกับหมูสองอย่างพอ เพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่พลอยทานยำวุ้นเส้นก่อนเนาะถ่ายให้ดูเฉยๆว่ามานั่งรอป้า <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้บ๊ายบายนะคะสั้นๆนะคะขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า